ได้มีโอกาส ได้ประสานงานกับเครือข่าย นะครับโดยงานเนี่ยก็จะรวมกันหลายๆงาน หลายกลุ่มหลายองค์กร ทั้งองค์กรของเอกชน แล้วก็เป็นองค์กรของ รัฐที่สนับสนุนมาให้ทำกับภาคประชาชน เช่นในส่วนของสภาองค์กรชุมชนสภาพัฒนาการเมือง อีกหลายๆสภาภายใต้ที่เราอยากที่จะทำให้เมืองกาญจน์น่าอยู่ แล้วก็ก้าวไปสู่การจัดการตัวเอง ในระดับท้องถิ่นก่อนในระดับ หน่วยย่อยเชิงโดยใช้ประเด็นเป็นประเด็น ในพื้นที่เป็นเครื่องมือในการที่จะทำงานก่อน การที่มีโอกาสที่ได้ร่วมทำงานกับหลายกลุ่มหลายองค์กรก็ทำให้ ได้เกิด คนที่เข้ามาช่วยกันโดยเอาใจมาก่อน นะครับ มาร่วมกันทำงานใน ผมก็ ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็ยังเห็นว่าเป็นสำนักงานเถื่อนแต่ตอนคือสำนักงานที่รวมคนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทางท่านอธิการบดี ได้พูดถึงว่าจะตั้งให้มันถูกต้องให้มันดู แล้วก็คนอื่นเขาเชื่อถือได้นะครับ ก็คาดว่าจะ ในส่วนต่างๆเนี่ยก็จะมีที่อยู่ หมายถึงมีที่นั่งปรึกษาหารือกันโดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเป็นหน้าที่ปูเสื่อ ก็ผมขออนุญาต ท่านคุณหมอครับคือเราทำงานภายใต้ข้อคิดที่ว่า ในร่างกายคนมันไม่ได้มันมีองค์ประกอบเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่ทำอะไรโดดๆเอาหลายๆเรื่องมาทำร่วมกันในที่เดียว นะฮะซึ่งมหาวิทยาลัยเองก็ถ้าให้คณะครุศาสตร์ทำก็แข็งไปกับการประสานงาน ก็จะเป็นในเชิงวิชา ก็เลยมี หน่วยงาน จะเรียกว่าหน่วยงานเป็น มีคนทำหน้าที่ปูเสื่อให้คนได้มาเจอกันอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ ส่วนของงานทางเชิงวิชาการก็ทางดร.กรันพลก็จะช่วยประสานงานให้เกิดงาน ทางวิชาการเพิ่มเติมขึ้น